ສະบายดี หมู่สุผู้ทุกคนเนาะ คนลาวเฮาที่ว่าอยากมาเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลีเนาะมื้อนี้เฮามีคำตอบให้แล้วเฮาก็สิมาอธิบายเป็นราย ละเอียดให้ทุกคนได้รับรู้เพื่อหมู่ที่ได้มาสอบถามทาง YouTube ที่เฮาได้เปิดช่อง YouTube และหมู่ติดตามและหมู่ก็สอบถามว่าอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลีเฮ็ดจั่งใดอ้ายติดต่อแหน่ อยากไปอยู่เกาหลีอยากไปทำงานเกาหลีอยากไปหาเงินเกาหลีแนะนำแหน่อ้ายแนะนำให้แหน่ข้อยอยากมาอยู่เกาหลีจั่งซั้นจั่งซี้ มื้อนี้มีคำตอบแล้วมื้อนี้สิมาอธิบายให้หมู่ทุกคน ได้เข้าใจ สิมาอธิบายแบบละเอียดเลยมื้อนี้ ผู้ใดที่อยากมาเกาหลีเนาะก็คือ ขั้นตอนแรก เฮาก็ไปเรียนภาษาเกาหลีก่อน3เดือนค่าเรียนก็3เดือนก็ประมาณล้านห้าพี่น้อง3เดือนล้านห้าเฮาเรียน3เดือนแล้วเฮาก็เสัง ค่าเสังก็ ถ้าจำบ่ผิดก็ประมาณ25เหรียญ เสังผ่าน ค่าเรียนนี่3เดือนนี่1,500,000พี่น้องแต่ว่าค่าเสังนี่ก็ประมาณ25เหรียญหรือเท่าไหร่นะจำบ่ได้ ผมมันถึงเลยลืมก็สิประมาณนี้พี่น้องพอเสังผ่านแล้วเฮาก็ต้องไป สัมภาษณ์งานสัมภาษณ์งานผ่านแล้ว ถ้ามันก็สิมีผลออกมาว่าเจ้าสัมภาษณ์ผ่านเนาะ จะผ่านแล้วเฮาก็ ไปกวดสุขภาพถ้ากวดสุขภาพก็อยู่ ประมาณ700,000กีบบ่หรือเท่าไหร่หรือ500,000จำบ่ผิดนะประมาณนี้แหละ ก็เฮิงเลยก็ลืมพี่น้องพอปีนี้ก็เข้า สิเข้า2ปีแล้วมาอยู่เกาหลีเนี่ย แล้ว พอกวดสุขภาพผ่านเบิด เฮาบ่มีโรคประจำตัวเนาะ แล้วเฮาก็ ไปลงรายชื่ออยู่ศูนย์จัดหางานครับประกอบเอกสารให้เขาเขาก็ส่งเอกสารแล้วก็รายชื่อเฮา มาทางเกาหลีทางศูนย์จัดหางานอยู่เกาหลีทางศูนย์จัดหางานอยู่เกาหลีผู้ใด ที่ว่านายจ้างคนใดจะได้คนลาวบ่จะได้แรงงานเขาก็จะติดต่อแล้วเขาไปเลือกเอาอยู่ใน โคยงเซ็นเตอร์อยู่ใน พวก EPS Topic นะเขาไปเลือกเอารายชื่อเฮา ถ้าเฮาถูกเลือกแล้วทางศูนย์ก็สิแจ้งมาให้เฮาอีกเทื่อนึงว่าเจ้าถูกเลือกแล้วเด้อให้เจ้าเขาไปพัวพันติดต่ออยู่ทางศูนย์จัดหางาน เฮาก็ไปทางศูนย์แล้วก็ เฮาก็ไป เซ็นสัญญา แล้วก็เรียนวัฒนธรรมเซ็นสัญญาแล้วเรียนวัฒนธรรมเรียนวัฒนธรรมแล้วเฮาก็ท่าให้ฮอดมื้อ วีซ่าออก พอวีซ่าออกแล้วเฮาก็เตรียมตัวบินมาเกาหลีมาเฮ็ดเวียกอยู่เกาหลี ถ้าผู้ใด ที่ว่าอยากมาก็ สามารถสอบถามได้ทางศูนย์จัดหางานและมันสิมีโรงเรียนเรียนภาษาเกาหลีอยู่เวียงจันทน์ก็มีอยู่ประมาณ 2-3 สาขาคุมื้อนี่ ถ้าจำบ่ผิดก็หลายสาขาอยู่ได้เปิดใหม่ก็มีแต่ว่าเท่าที่ฮู้สาขาใหญ่แล้วมันก็สิมีอยู่1โรงเรียนลาวเกาหลีอยู่คำฮง2ศูนย์รุ่งเรืองแล้วมันก็มีโรงเรียน1แถว ทาง 아이 씨발. 뭐야? ເວົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈ ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງເລີຍ ໝາກໍກວນ. ຢູ່ທາງໂຮງງານເບຍລາວ ມັນກໍຊິມີສູນຮຽນພາສາ ແຕ່ວ່າສູນຢູ່ທາງນັ້ນນັ້ນ ຖ້າຜູ້ໃດຢາກບໍ່ມີທຶນມີຫຍັງກໍໄປຮຽນ ລອງເສີດເຂົ້າໄປເບິ່ງຢູ່ໃນ Facebook ຊື່ຂອງຮຽນສອນພາສາເກົາຫຼີເນາະ. ອ້າຍ 아파요. ป๊าด ກັດແຂນກັນຫຼິ້ນຢູ່ ເຈັບເວີຍ. ໂອ້ຍ ເວົ້າຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ເລື່ອງ ຍາກນຳໝາພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດທີ່ຢາກມາເກົາຫຼີກໍລອງໄປຕິດຕໍ່ສອບຖາມເບິ່ງຢູ່ທາງສູນຈັດຫາງານກ່ອນ ແລ້ວກໍໂທໄປກ່ອນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງໄທໃຕ້ເຮົາຫຼາຍຢູ່ ຫຼາຍຄົນ ພີ່ນ້ອງໄທໃຕ້ຫຼາຍຄົນຢູ່ວ່າ ອ້າຍ ຂ້ອຍຢາກໄປເຮັດວຽກເກົາຫຼີ ແນະນຳແດ່ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດຈັ່ງຊິໄດ້ໄປ ຕິດຕໍ່ພົວພັນທາງໃດ ກໍຊິແນະນຳເລີຍ ບອກວ່າຖ້າຜູ້ໃດຢາກມາເຮັດວຽກຢູ່ເກົາຫຼີ ກໍຕ້ອງໄປຮຽນພາສາເກົາຫຼີກ່ອນ 3 ເດືອນ ຮຽນແລ້ວກໍສອບເສັງໃຫ້ຜ່ານ. ໂອ້ ຈະເປັນມັນກວນໝານີ້ເນາະ ເວົ້າຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ເລື່ອງ. ໂອ້ ແຄ່ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ດຽວມື້ໜ້າຊິມາແນະນຳໃໝ່. ມື້ນີ້ຄາໝາພີ່ນ້ອງ ໝາກວນເອົາແທ້ເອົາວ່າຈັ່ງຊີ້ນະ ກວນເອົາແທ້ເອົາວ່າ. ເອົາ ໃຫ້ເບິ່ງໃກ້ໆ ທີ່ມັນຄຸມກັດໄມ້ຖິ້ມນີ້ບໍ່ແມ່ນຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ຄຸມກັດໄມ້ນີ້ ໄມ້ນີ້ເພາະວ່າເຄີຍຕີມັນແລ້ວ ລະມັນບໍ່ຢາກໃຫ້ຖືໄມ້ ຖ້າຖືໄມ້ແລ້ວມັນຢ້ານຕີມັນນະ ມັນກໍເລີຍຕ້ອງພະຍາຍາມຈະກັດໄມ້ໃຫ້ຫັກນີ້ເພິ່ນ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ທັກທາຍພີ່ນ້ອງຊາວລາວ ໝູ່ຄູ່ທີ່ຢາກມາເກົາຫຼີເດ້. 안녕하세요. 저는 락이입니다. 지금 한국에서 살아요. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ໂອ້ ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງກ່ອນກີ້ ມຶງຢ່າໂພດຫຼາຍ ເລຍປາກເລຍຄາງ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດມີຫຍັງກໍສອບຖາມກັນມາໄດ້ ຊິຕອບລາຍລະອຽດ. ຖ້າຜູ້ໃດຢາກເຂົ້າໃຈງ່າຍກໍຂໍມາເປັນໝູ່ຢູ່ໃນ Facebook ຊື່ Facebook ວ່າ Bounna Keovongsa ຢູ່ໃນ Facebook ຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາ ແລ້ວແອັດເຂົ້າມາ ເຮົາຊິຮັບແອັດ ແລ້ວກໍມີຫຍັງສາມາດວິດີໂອຄໍລົມຖາມໃຫ້ເຂົ້າໃຈໄດ້ ເຮົາຊິຕອບທຸກລາຍລະອຽດໃຫ້ໝູ່ຄູ່ທີ່ວ່າຢາກມາເກົາຫຼີເນາະ. ເຮົາກໍຊິໃຫ້ຄຳແນະນຳແຫຼະ ຜູ້ໃດບໍ່ເຂົ້າໃຈຫຍັງກໍສອບຖາມໄດ້ ຢູ່ທາງ Facebook ຊື່ວ່າ Bounna Keovongsa. ເຮົາເປັນຄົນແຂວງສາລະວັນເນາະ ຢູ່ບ້ານນາງລາວ ເມືອງນະຄອນເພັງ ແຂວງສາລະວັນ ຄົນໄທໃຕ້ກັນເອງພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດມີຫຍັງກໍຕິດຕໍ່ສອບຖາມມາໄດ້ເນາະ ຄົນສາລະວັນກັນເອງພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ ຢູ່ສະດວກສະບາຍພີ່ນ້ອງ.
อยู่กับลูกชาย.